เบิ่งเอสนี่
เอาถ่ายเบิ่ง
มายามแรงอีกแล้ว
อืมหมายงามแรง
มาเอ็ด
โอ้ยเดี๋ยวพี่เพิ่ง
นี่เอาไปห้องแล้วมองนั้นอีก
บอก
เออมองไม้อ่ะ
อย่าหาเบิ่งว่าอันเรื่องมันเป็นเข้าเป็นจอมมันซะก่อน
หาต่อมันเลยก็ ซักมันผิวนี่เป็นตะเสือ
โอ้ยกระข้ามเด้
อืม เอาแม่ ลงเอาล่มพื้นนั้นนะ จิกเฮอเลยนะไป
เฮ้ยผมโอ้มือหมาทำนี้เลย
เฮเติมมันคือจึงเป็น สั้นยาวเป็นอันนี้เนาะ ลูกแห
มันห้องหรือมั่ง มันห้องด้วยป่า
เห็นบ่ หันละ เฮนะตอมแล้วไหนมันกายแล้วบ่
เนี่ย
เออเห็นแล้วบ่ ฉันเห็นแล้ว เอาเลย มันตอมแล้วมีแต่กว้างนะ
เอา
เห็นบ่นี่นะ
เห็นละ
เออนะละเอาคอยนะเด้ออย่าฟ้าพลางพลางเขาเด้อ มันมันอยู่ในหันแล้ว นี่มันคือยังแยกยอกเป็นอันนี้ โอ้มันนั่นนั่นอยู่แต่พี่ พิสูจน์เบิ่งซะก่อน แม่นแล้วจังเอาหื้น
พอแล้วบ่
ยัง ท่านได้สูตรมัน
ถ้าได้พอบ่
สูตรมันก็โอ้หล่นแล้ว
ฮะ
อืมอยู่หันละ ท่านอ้อดอ
ยักเหก็ตอมเพิ่นละ
อืมตอมเลยดิ บอนดีถ้าปลาดุก ท่านได้พออยู่บ่
เดี๋ยวว่า
อืม
เราไปปล่อยป่านะ
อืม
มาลูกไปเมาเลย
อืม
แต่ก็มายี่แห่ดีๆ
บ่
<laughs> อย่าไปปืนเอาเดี๋ยวนะ
อุ้ยเลยเขามาเขาไปที่ไว้ยี่ไว้
เขาว่ามันได้มือปืนอ้อเลยนะ
แม่นอยู่ว่าแต่ว่าคิดตุ
ป่าอ้อแหละไม่ได้มือปืนอ้อเขาว่า
โยมเพลงเพลง แม่แม่นี่ปลาดุก เออ มันมีให้แห่แล้วฝือหองแล้วลูก บอก โอ้ย เดี๋ยวเด้อยังละเป็นอันนั้นนำอีก ไม่ได้ หวานสลาย ว้ายเติมไหมแห่อันนี้ เดี๋ยวดิ
ที่เลอป่า
มีเห็นเลยดิ เมื่อ เอาอีละ กอกที่เลยเห็น คือตอมแล้วดิ หืม เจ้าว่ามีอยู่บ่ บ่เงืดอีละ ว้าย เลี้ยวกัน จาน เพราะมันบอนไง เบิ่ง เอา โอ้ย สองสี่ตีนแล้วก็ยังทันได้สูดอยู่
ทางนี้สูนอยู่ได้
อืม
อย่าเว้าก็
นักทีเลอ จาน
เรียบไป
เห็นแล้วบ่นี่เออเอ้าบาทนี้
เออ
อันนี้มันอย่างแมนจังว่ามันมีสูตรไหวได้ ว่าเรื่องคือปีละปีหลัง
ว่าอย่าดูเอาเครื่องมาดูดเลยมาได้
ว้าย เออ ปู่
แกไม่เห็นนี่แหละ
ก็เลยจิกแล้วอ่ะ
แกไม่เห็นนี่แหละเอาเครื่องมาดูด
อืม
แกไม่ได้แกไม่เห็นนี่นะ
แล้วกัน
ว่า
โทษทั้งหลายแล้ว
ฮะ
เอามือไปปอก
แขนกะลิกได้นี่เลยยี่ก่อนเหเหอะ
อืม
เอานั่นนี่ เอาเอาให้มันนะ ได้ได้กระดำเป็นอะไรกะลิงได้บ่ เดี๋ยวจะกะลิงเห
รุ่นนี้รุ่นแห่หาด
นั่นแล้ว
เพิ่งอะไรแค่ไปตองแห้งอะหาดอะ
รุดเหหาดเลยจังหวะ
รุ่นแห่หาดรุ่นนี้นะ
เออ
อืม
ว่าจะ
กะลิงแล้วบ่เยอะอันนั้นแล้วได้ต้มเหเฮ้ยแล้ว อืม อันนั้นอยู่บ่
โอ้ยโคตรพอโคตรแม่มันละ
หือ
คนน้ำปลาฮอดบ่
เพลอ อย่าฟ้าวอันนั้นได้
ฮะ
ฮาบ่คนน้ำปลา
ห้าวแล้วแน่
กว่า
บ่
เอาเบิ่ง
ไอ้เสลือแต่ละเอาขึ้นได้แต่
เบิ่งเดี๋ยว
เอา
ว่าเราเต้นหนีคน
เดี๋ยว ว่า
เอาทั้งแห่นะ
เออ
ฮะ
ฮุบทั้งแห่นะ
นั่นละรุ่นนี้รุ่นแห่หาด
เออ
ปึ๊บอือหือ
เฮาลุงอะอันนั้นยอตีนแห่
เอสเลอเบิ่งเบิ่งยังไรเอาแห่ซอยขึ้นมานำ
และ อุ้มเถอะ เออ
หัว
รุ่นนี้รุ่นแห่หาดเลยรุ่น
เดี๋ยวเด้อเออเพิ่นอันนั้นไปเลยเด้อ อันนั้นแห่เฮ้ยตะก้อนห้วย
แห่กะหาดว่าพื้นเฮาอันนั้นมีอยู่
เห็นแม่นเอามาอยู่นะฮะ
เออหาดเพิ่งกันแล้ว
หาด
เพิงแล้ว
เห็นเฮาไปคุ้มลายนะหาด
เออเขียนไปคุ้มว่ามีคุ้มวะฮะ เอาจอนเดี๋ยวเอาเฮ
เออ
นั้นเฮ้ยล่ะแต่อุ้ม
บายย่าได้ละได้นำแห่นะ
บอ
เขามาอุ้มล่ะ
อุ้มรอ
<laughs>
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อืม
เอาอุ้มไปเลยเอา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 บาดนี้เพิ่นจังเดี๋ยวทั้งตีนเพิ่นละละบาดนี้
เออ อืม
ปลาข้อน้อยกระทืออยู่ในหันแต่ว่า
ว่า
ว้ายมันเราจะได้เหลือน้อย
คืออันนี้เอาได้ เอาตัวนี้ขึ้นเด้
โอ
เดี๋ยวเด้อ้
ย
เอาบาดนี้
ก็จะเกิดมา
อุ้มอุ้ม อุ้ม
โอ้ย
เอาอย่าให้มันอันนั้นได้ เอาโอ้เฮนะยังอยู่
กับลูก โอ้ยก็จะขังก็เนาะ
มึงมึงยังฟ้าวท่านได้ร่ม
กับลูกนี่นะเอาละสไลด์อยู่ที่เพิ่นเลงหุ่นละเอ้ย
ว้าย เรียบร้อยแล้วอ่ะ ไปบาดนี้ อ่ะ เออ แต่ยังว่าจุ่มนี้มีก้าอันนั้นอย่าง นี่
โอ้ยอย่าเฝ้านิ่งเด้อ
เออไปจะหมดนะฟัง
นิ่งซะก่อน อย่าเฝ้านิ่งไหน
มันมีคุ้มอีเลยอย่างว่าจุ่มนี้เย็บแล้ว รุ่นนี้นะว่ารุ่นต่ำ
โอ้โห
เฮได้สบายเลยครับว่า
ที่โปวดโปวดบ่ได้แก่ปะนี่นะ
ห้วยพุ้นแล้ว มันก็ปวดเพิงเลยนะ
โอ้ย
ว้า เอาหิเผาบัดนี้ที่
เดี๋ยวแยงเอาเอามาจี้มาปานมา
พุ้นแล้วถุงแยง
มาปิ้งแหง ผ่ากัน
เบิ่งเอสนี่นะ
เอาทายเบิ่ง
มันยามแรงอีกแล้ว
อืมมางามแรง
มาเอ็
โอ้ยเสียงขี้เพิง
นี่เอาไปห้องมองนั้นอีก
บอก
เออมองไม้อะ
อย่าหาเบิ่งว่าอันเรื่องมันเป็นเข้าเป็นจอมมันซะก่อน
หาต่อ